สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้มาสอน outro เพลงพลังรักนะครับ ท่อนแรกเนี่ยจะเป็นการเล่นเมโลดี้ก่อนนะครับก่อนที่เข้าเทคนิค up up down นะครับช่องที่14นะครับดันสายขึ้นมาครึ่งเสียง ลงมาคืน12สไลด์เข้ามานะครับ14สไลด์มา10 9ดันสายครึ่งเสียง9ต่อไป14เหมือนเดิมดันสายครึ่งเสียง ต่อไป12สาย1นะครับนิ้วก้อยกด แล้วก็นิ้วนาง ดันสายครึ่งเสียง ไอ้เสียงหนึ่ง สไลด์เข้ามา12เหมือนเดิม14 10 9 9แล้วก็15ดันสายขึ้นไปพร้อมกับปัด selector นะ ให้มันแบบว่ามีเสียง จากทุ้มไปแหลม ประมาณนี้ครับ ได้ เนี่ยท่อนต่อไปเนี่ยสาระสำคัญเลยนะครับ เราจะต้องฝึกเทคนิคเรื่องของการกลิ้งนิ้วนะฮะกลิ้งนิ้วคือการ ทำอย่างเงี้ยฮะให้เสียงมันขาดจากกันไม่งั้นมันจะกลายเป็น เนี่ย ดังนั้นจะต้องใช้วิจารณญาณวิเคราะห์ดีๆว่า จะต้องปล่อยนิ้วแค่ไหนองศาแค่ไหนให้เสียงโน้ตตัวแรกมันหยุดลง เนี่ย อาจจะใช้วิธีการปั๊มนิ้วช่วยด้วยนะฮะ เราก็ฝึกอย่างเดียวก่อน คอร์ด A ก่อนช่องที่14นะฮะ up up down ขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลง มันจะใช้คอร์ด A A sus 4ช่องที่15ครับใส่2เนี่ย แล้วก็ A 14 pull off แล้วก็ดีดใส่4 2ครั้ง A A sus 4 A แล้วก็ A อีกรอบหนึ่ง14 pull off A sus 4 A A pull off รอบที่2นะครับ A A sus 4แล้วก็ช่องที่10 10 17 17นะ มันจะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะ ท่อนแรกมันจะ pull off สาย3ท่อน2มันจะ pull off สาย2นะครับ ท่อนแรกนะครับ ท่อน2 ท่อน3นะครับ มันจะเล่นเหมือนท่อนแรกเลยแต่ว่ามันมีการกัดปิกตรงนี้ด้วย A sus 4 A A ดีดลง ไอ้ยากจริงๆคือต้องมาดีดสาย4 2ครั้งตรงนี้ครับแล้วก็มาดันสายตรงนี้ ผมจะลองเล่นต่อเนื่องนะครับช้าๆ คือถ้าเล่นต่อเนื่องเร็วๆมันจะยากพอสมควรเลยนะท่อนนี้ ต้องให้เสียงมันชัดแล้วก็แบบว่าได้ยินไอ้เสียงเบสสายสี่ตรงเนี้ย ชัดนะ ประมาณนี้ครับผมลองฝึกดูแกะดูคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็หาเล่นช้าๆก่อนนะครับให้มันคล่องไปทีละจุดทีละจุดแล้วเราให้เพิ่มความเร็วขึ้นครับผมสวัสดีครับ